นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ พุทธังธัมมังสังฆังอนุตตรังอุปัชฌายังนามาสามิ วิธี แสวงหาความจริงมันก็มีหลาย หลายประเภทที่ ยุคยุคปัจจุบันนี้รับความ ยกย่อง มาก ที่สุดน่าจะ น่าจะคือวิทยาศาสตร์ ทั้งทั้งที่คนไม่ค่อยจะ สนใจพิจารณาว่าวิทยาศาสตร์คืออะไร ก็ตาม ก็เลยแบบมีความเชื่อ ใน วิทยาศาสตร์มาก ขีดจำกัดในการ แสวงหาความจริง ของวิทยาศาสตร์ คืออะไร ก็วิทยาศาสตร์เองก็จะแสวงหาความจริงเฉพาะส่วนที่เราวัดได้ ถ้าวัดไม่ได้ไม่มีไม่เลขไม่ไม่มี สิ่งที่ เป็นสากล ที่นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลก ก็จะ ดูได้รับรู้ได้ก็เป็นวิทยาศาสตร์ไม่ได้ อันนั้นก็ไม่เป็นปัญหาเพราะเป็นเป็นธรรมชาติของ ของการแสวงหาความจริงที่เรียกว่าวิทยาศาสตร์ ปัญหาที่เกิดขึ้น ก็ตรงที่ คนเชื่อว่าวิทยาศาสตร์คือวิธีเดียว ที่จะแสวงหาความจริง ก็ ก็เลยโดยที่เราไม่ค่อยรู้สึกตัวในความความคิดเปลี่ยนจากว่า วิทยาศาสตร์ คือความจริงที่วัดได้หรือผลการการศึกษาการปฏิบัติทางวิทยาศาสตร์คือ ความจริงส่วนที่วัดได้ เมื่อวิทยาศาสตร์เป็นวิธีเดียวกลายเป็นว่าความจริง คือสิ่งที่วัดได้ อันนี้คือความเสื่อมหรือความ ความเพี้ยนของความคิด ต่อเรื่องการแสวงหาความจริง แต่เป็นว่าสิ่งใดที่เราวัดไม่ได้ สิ่งนั้นไม่ควรจะ เชื่อหรือว่าถ้าเชื่อแล้ว ก็กลายเป็นความงมงาย ซึ่งก็จริงอยู่ในทางวิทยาศาสตร์ แต่วิทยาศาสตร์ไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิต อย่างไร ฉะนั้นใน ในประวัติศาสตร์ของของวิทยาศาสตร์ เห็นว่าทฤษฎีต้องเปลี่ยนเปลี่ยนตลอด เปลี่ยนเพราะว่า เทคโนโลยีก้าวหน้า ก็สามารถวัดอะไรได้มากขึ้น วัดสิ่งที่เคยวัดได้ก็วัดได้ละเอียดกว่าแต่ก่อน ดังนั้นมีข้อมูลใหม่ เมื่อมีข้อมูลใหม่แล้ว ต้องดูทฤษฎีเก่าสามารถจะอธิบายข้อมูลใหม่หรือไม่ ถ้าสามารถอธิบายได้ก็เอาไว้ อธิบายไม่ได้ต้องเปลี่ยนทฤษฎีใหม่ นั้น มันจะมีความสัมพันธ์ระหว่างความเปลี่ยนแปลงของทฤษฎีและความก้าวหน้าของเทคโนโลยีส่วนไหนที่เทคโนโลยีก้าวหน้ามากทฤษฎีหลักทางวิทยาศาสตร์ก็จะเปลี่ยนเร็ว มันก็สัมพันธ์กันอยู่ ตอนนี้ก็สามัญสำนึกก็น่าจะบอกว่า หลายสิ่งหลายอย่างนะอาจจะเป็นสิ่งที่ สำคัญที่สุดในชีวิต เราก็วัดไม่ได้ อย่างเช่นความรักเป็นต้น เราก็ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่า ความ ความรักที่เรามีต่อ คุณพ่อคุณแม่ หรือว่า สามีภรรยาลูกหลานมันก็จะกี่หน่วย มันเราก็จะตรวจร่างกายตรวจอะไรที่เป็นรูปธรรมแล้วบอกว่านั่นก็คือความรัก แล้วก็เป็นปัญหาของวิทยาศาสตร์ว่าเขาไม่ถึงเรื่องที่เป็นนามธรรม ได้ แล้ว เมื่อเป็นเช่นนั้น นักวิทยาศาสตร์จำนวนมาก ก็ ก็เลยเอา ความคิดแบบวัตถุนิยมว่านามธรรมไม่มีจริง นามธรรมเป็นความจริงระดับรอง เป็นผลข้างเคียงของสิ่งที่เป็นรูปธรรม ฉะนั้นนั่นก็เป็นความความเชื่อที่ไม่เป็นหลักวิทยาศาสตร์แต่เป็นเป็นฐานของวิทยาศาสตร์อย่างหนึ่งว่าสิ่งที่เป็นรูปธรรมมีความจริงมากกว่าสิ่งที่เป็นนามธรรม ใช่ไหม ไม่ว่าคนมีปัญหาทางจิตใจก็เป็นผลข้างเคียงของสารเคมีในสมองเป็นต้น แต่ว่าสารเคมีเป็นของจริง อาการที่เกิดขึ้นเพราะวัดไม่ได้ก็เป็นอาการแต่จะพิสูจน์ว่าความสัมพันธ์กันระหว่างสิ่งที่เป็นรูปธรรมนามธรรม เป็นในในลักษณะนั้นว่ารูปธรรมมาก่อนนามธรรมเป็นอาการของรูปธรรมพิสูจน์ได้ไหมพิสูจน์ไม่ได้มันเป็นความเชื่ออย่างหนึ่ง นั้นภายในวิทยาศาสตร์เองเราต้องเห็นว่ามีความเชื่อหลายอย่างที่ไม่ใช่ความไม่ใช่วิทยาศาสตร์ ส่วน ทฤษฎีต่างๆนะทำไมทฤษฎีนี้เป็นที่ยอมรับของของ หมู่นักวิทยาศาสตร์บางทีก็มีปัจจัยมาจากความเชื่อถือทางศาสนาเรื่องทางอื่นมา อย่างอย่างเช่นที่เห็นได้ชัดในเรื่อง การเวียนว่ายตายเกิด หลักฐานข้อมูลที่จะพิสูจน์เรื่องนี้มีมากแต่ก็ไม่เป็นที่ยอมรับ เพราะว่ามันขัดกับความเชื่อของนักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่ซึ่ง ถ้าไม่ใช่กลุ่มเชื่อในพระเจ้าก็เป็นกลุ่มวัตถุนิยม อย่างไรก็ตามก็คือ ใน ในตอนหลังกับเทคโนโลยีบางอย่าง แทนที่จะเสริม ความเชื่อทางวัตถุนิยม ก็กลับกลายเป็นสิ่งที่ ช่วยให้เข้าใจ ในความสำคัญของนามธรรม ได้มากขึ้น อย่างเช่นการ การ พิสูจน์ว่าการ จินตนาการในบางเรื่อง ก็จะทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในสมอง คือตอนนี้ เทคโนโลยีที่เป็นประโยชน์มากที่สุดอย่างหนึ่งคือเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ ว่าแต่ก่อนที่เชื่อว่า สิ่งที่เป็นรูปธรรมเช่นสมองทำให้เกิดอาการอย่างนั้นอย่างนี้ ทีนี้ให้ให้คนมานั่งจินตนาการ ว่า เล่นเครื่องดนตรี เป็นประจำอาทิตย์ปรากฏว่าส่วนสมองที่เกี่ยวกับการเล่นดนตรี จะเกิดขึ้นหรือจะขยายตัวทั้งๆที่ไม่ได้เล่นจริง แค่จินตนาการ นี่ก็เป็นผลการวิจัยอย่างหนึ่งที่พิสูจน์ได้ชัดว่ารูปนามธรรมก็มีผลต่อรูปธรรมจิตใจก็มีผลต่อสมอง